วันนี้ไปไหนครับ
ไปโลตัสค่ะ
ไปทำไมครับ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เอามาทำไมครับ
ไปซื้อของ
<laughs> ซื้ออะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้เดี๋ยวมีจดไว้ซอสหอยแล้วก็แรปแล้วก็อะไรอีกนะน้ำมันปะ
น้ำมัน
แล้วก็ดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรเข้าไปทำกิน
อ่า ซื้ออะไรทำกินซื้อตรงนี้ไหม ซื้อผัก
ซื้
ไป
อผักก่อนเหรอไป
เออเนี่ย ซื้อผัก พ่อไหนฮะ เนี่ยเหรอหอยนางรมเนี่ยเหรอ
เอาขวดเล็กนะ เอาขวดใหญ่ไปเลยปะเอาขวดนี้
เออ เท่ากันนี้ขวดใหญ่นี้ขวดนี้ ขวดใหญ่นี้
โอ้ หรือว่าจะเอาอันนี้
หรือจะเอาเด็กสมบูรณ์นี่
บอกเอาแค่นี้ค่อยเคยใช้
ใช่ฮะ มันมีหลายแบบไงฮะ
น้ำมันปาล์ม
อันนี้ยี่ห้อโลตัสฮะ เป็นแบบ house brand แต่เอาน้ำมันรำข้าวกับน้ำมัน มะพร้าวดีกว่า นะถั่วเหลืองอย่าไปเอาเลย
อะไรของเจ้าเนี่ย
อันไหนดีครับ
อันนี้ค่ะ ซื้อแล้วกินเลย
อืม ไป กินอะไรแปลก
น้ำปลาหวาน
ๆ ไม่คิดจะกินเลยนะพวกเนี้ย
เหรอ
อ๋อ
แปลกตรงไหน
อันนี้จะเป็นกระเป๋าใบที่เท่าไหร่ฮะ
ไม่ใช่สามแต่ว่าไม่เอาหรอก
อ๋อดูเฉยๆให้พอมีแฮง
ดูเฉยๆพอมีแหง
เจอแล้ว
แล้วขนาดไหนอ่ะ
เนี่ยก็ดูขนาดกล่องของเรากล่องไซส์นี้ป่ะ
นี่ป่ะ ก็นั่นน่ะดิมันจำไม่ได้ไง
60
นี่ป่ะ
เออ 30 คูณเท่าไหร่
เอองั้น 60
ไม่ก็ซื้อไส้ไปดิ ถูกไหม
ก็จะเอาไส้ไง
อืม30คูณ60
จับจัน อันนี้เปล่าเอาอันนี้ดีกว่าหนาดี30 คูณ 72 เมตร
อืม
คือไม่แน่ใจว่าเราอะเอาไซส์ไหนไงตอนนั้นอะ
เนี่ยแหละไซส์นี้แหละโอเคไป
เคยบอกไป
อะไรบ้างสรุป
ได้แค่นี้ค่ะ
ได้แค่นี้
กระเทียม
อ่ะเดี๋ยวไปจ่าย